เฮดังๆ แจกเดือนละ ห้าพัน บาท นาน สาม เดือน เยียวยาลูกจ้างรายวัน ฟรีแลนซ์ตกงาน กระทบจากโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ รัฐบาลเคาะแล้วมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน ต่อเนื่องนาน สาม เดือน นอกจากนี้จะจัดสินเชื่อก้อนแรกให้กู้ได้รายละ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน และสินเชื่อก้อนที่สองให้กู้ได้รายละ ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เตรียมไว้สำหรับผู้ที่ต้องการกระแสเงินสดเพิ่มเติม นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ แถลงภายหลังนายกรัฐมนตรีประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ว่ารัฐบาลเตรียมมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในระยะที่สองแล้ว โดยจะสนับสนุนเงินคนละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งผู้ที่จะได้รับเงินสนับสนุนดังกล่าวต้องเป็นแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม จากการปิดพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาดชั่วคราว ซึ่งคาดว่ามีจำนวนกว่า สาม ล้านคน ผู้ที่ต้องการเงินช่วยเหลือสามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม โดยจะเริ่มเปิดให้ใช้ในเดือนเมษายนนี้นะคะ โดยใช้หลักฐานก็คือบัตรประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล และข้อมูลนายจ้าง จากนั้นจะได้รับการเยียวยาผ่านทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารภายใน ห้า วันหลังจากลงทะเบียนนะคะ สำหรับผู้อยู่ในระบบประกันสังคมนั้นจะเพิ่มสิทธิกรณีว่างงาน จะได้รับเงินชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง แบ่งออกเป็น สอง กรณี โดยกรณีแรกก็คือ นายจ้างให้หยุดงาน กรณีนี้จะได้รับเงินชดเชยไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กรณีที่สอง กรณีภาครัฐสั่งหยุด รับเงินไม่เกิน เก้าสิบ วัน นอกจากนี้รัฐบาลยังจัดสรรสินเชื่อวงเงินรวม สี่หมื่น ล้านบาท เป็นสินเชื่อพิเศษอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ให้บุคคลกู้สินเชื่อนี้ได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อคน โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ขณะเดียวกันยังเตรียมสินเชื่อพิเศษอีกวงเงินหนึ่ง มูลค่ารวม สองหมื่น ล้านบาท ให้กู้เพิ่มเติมได้อีก ห้าหมื่น บาทต่อคน หากก้อนแรกยังไม่เพียงพอ โดยคิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักค้ำประกันนะคะ